กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องของบ่าวแอไซบุรีทุกทุกท่านพ่อพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแอไซบุรีก็ได้ ถือโอกาสแล้วก็แล้วจากภารกิจจาก เฮ็ดบุญให้ผู้ใหญ่ใจบุญจากต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ ฟ้าวมาหาน้องสาวบ่าวแอพี่น้องเอ้ยก็น่าจะฮู้อยู่ว่าเป็นไผเนาะพี่น้องเนาะ ก็มามื้อนี้ก็ บ่เห็นไผพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้นะ สงสัยช่างวันอาทิตย์ก็บ่แม่นพี่น้องสงสัยเพิ่นมีธุระไปทางอื่นพี่น้องเนาะบ่เห็นไผเห็นแต่เฮือนเพิ่นพี่น้องเนาะว่าสิมายินดีกับน้องไอ้สายไหมแล้วก็รถใหม่เพิ่นพี่น้องเนาะเห็นข่าวเพิ่นว่าได้รถใหม่พี่น้องเนาะมี เอฟ ซี ซื้อรถให้บ่หรือจังไดพี่น้องเนาะ ก็บ่เห็นซ้ำพ่อเพิ่นก็ไปนาพี่น้องนะไป ไอ้ ตัดไม้เขาเต่าพี่น้องเนาะมื้อนี้เราก็เดินทางมากับหลายคนพี่น้องเนาะ ก็บ่แอก็ซื้ออันกับข้าวถุงมาให้น้องใหม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่เห็นน้องใหม่พี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นไปทางไหนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้ เฮือนเพิ่นเนาะอัปเดตเฮือนเพิ่นพี่น้องเนาะว่าไปเข้าใจแล้วใกล้สิแล้วแล้วบ่หรือจังใดพี่น้องเนาะ คือบ่แอก็ ยังบ่ได้มาซื้อเสาให้ซ้ำบ่เนาะมีงบอยู่สองล้านเนาะแต่บ่ บ่ฮู้ว่า สิพอหรือบ่เสาพี่น้องเนาะมีงบอยู่สองล้านพี่น้องเอ้ย แล้วก็มันน้อยมันน้อยจักสิมีคนมาส่งบ่หรือจังใดพี่น้องเนาะก็ยังบ่ทันได้เข้าไปถามเบิ่งฮ้านเพิ่นไปก็ยุ่งเวียกอยู่ในบ้านแน่พี่น้องเอ้ยก็แล้วเวียกก็เลยว่า มาหาน้องแน่พี่น้องเนาะแล้วก็เดี๋ยวอีกมื้อสองมื้อเดี๋ยวจะเข้าไปเคลียร์เรื่องเสาเฮ็ดเนาะเฮือนครัวสามเสาเนาะพี่น้องเอ้ยบางทีก็ รอบาโอมาหรือว่าสิเอารถบาโอพี่น้องเนาะเพราะว่าสามเสานะครับบ่มาส่งดอกพี่น้องหรือจังใดเนาะ เพราะว่า โรงงานล่อเสาล่อหยังมันอยู่ไกลพี่น้องเอ้ยคันคันเราสั่งน้อยมันก็เขาบ่มาส่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปสบายดีน้องสายไหมเนาะว่าเดี๋ยวไปหาถามหาว่าเพิ่นอยู่ ไอ้น้ำอาบ่หรือว่า เพิ่นนั่นไปหน้านำพ่อพี่น้องเอ้ยคำโทรหาพ่อเพิ่นบ่ติดแต่เช้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปสบายดีน้องมันก็แล้วกันเนาะ
โอเคพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เห็นน้องสายไหมแวบๆพี่น้องเอ้ย อยู่อยู่อยู่แต่ว่ารถเพิ่นบ่เห็นพี่น้องเนาะบ่ให้มาด้านหลังพี่น้อง โอ้ อีหล่ามาไสล่ะ ฮะ
กินข้าว
มากินข้าวอีหล่ามาเอานี่แล้วเนี่ยเอาอันกินว่าจะมากินข้าวนำได้เนี่ยโอ้ยน้องหล่าขอกินข้าวป้าอ้ายเลย บ่ได้มาดนแล้วพ่อพี่น้อง <coughs> โดยคันเก่าที่เจ้ามักหั่นแหละสบายดี เอฟ ซี ก็ได้ละ
สบายด
สบายดีเอาเบ้าอันเอาอันกินมันมีอันแกง
ี
ต้มมันเครื่องในล่ะเอ้ยล่ะ
ต้มยัง
ต้มเครื่องในวัวแล้วก็แกงเห็ดเข็มทองใส่ไก่บ่พี่น้องเอ้ยบ่อยากซื้อข้าวถุง
ทงที่นี่ได้ชาทงยัง
แม่นอันนี้แกง เห็ดเข็มทองใส่อัน ไก่ไปไปนั่งอยู่โต๊ะอีหล่ะไป ที่พ่อไปใช้มันเนี่ยนะ
ไป ไปออกมาได้
ไปออกมือนะ โอ้ได้ยินข่าวว่าอีหล่ะได้รถใหม่ดีล่ะ
แม่น
ฮะ
แม่น
ไผซื้อมาให้ล่ะ
ฮะ
ไผซื้อมาให้เจ้า
บ่านั่นเด้
บ่าวหยัง
บ่าตัวสูงๆแล้วมาเฮือนนะ
บ่าวสูงๆหุ่นดีๆบ่
เลย
แม่นไผเนาะบัดทีนี้มันหลายคนเถอะเด้อบ่จัน
บาจันบ่ บ่แม่น
บ่าวหยังค่ะ หึ
สูงบ่าตัวสูงๆขึ้นน่ะเด้
บ่ยาวบ่
เลย
โอ้ รถมื้อหนึ่งเลยบ่ล่ะ
โดย
โอ้เละล่างแล้วบ่
ตั้งเลย
เจ้าสิกินบ่เจ้าจึงแกะนี่นะ
กิน
เออใช่ว่าจะกินข้าวมาซะ
เขาอิ่มเลย
ฮะ อิ่มแล้ว
กินตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งบ่โอ้ยบ่าวจะมากินข้าวนำบัด กินปะบ่าวแล้วโอ้ตายเสีย หมดเลยแล้วบ่เฮ็ดได้สิได้กินข้าวซะ
<laughs>
เป็นหวัดบ่นี่นะ
โดย
อืมเป็นโดนแล้ว อืมมื้อนี้บ่มีไผเข้ามาหาเจ้าบ่
บ่
เงียบเลยแม่นบ่ อืม เจ้าคือบ่ไปนานํพ่อซะล่ะ
เอายังเข้าโรงเรียนอยู่
มื้อนี้ได้มื้อนี้วันศุกร์บ่
โดย
โอ้ตอนแลงก็ไปบ่ล่ะ อื
ไป
มเป็นไดเฮือนเจ้าเวลาใกล้สิแล้วแล้วบ่นี่นะ
โดย
ใกล้แล้วเนาะอื
<laughs>
มดีใจนำหลายดีใจนำจังนั้นก็ได้อยู่เฮือนใหม่แล้วเนาะ
ตาจะคุโรแท้
ตาบ่าวนี่นะ ก็บ่าวเป็นคนตาใหญ่เด้เนี่ย
<laughs>
เนาะโอ้ยน้องเจ้าคือตาตีบได้ซะ หึ
เจ้ากระตาตีบคือกัน
แม่นบ่ เจ้าบ่ตางามเจ้าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดเอามาบ่
เจ้าก็อยากได้บ่
อืมก็จักได้ตัว
มาเสร็จให้นี่
เฮ็ดจั่งใด
จิ๊ก <laughs> เดย
หยิบเข้าบ่ อืม เป็นไดล่ะนั่นหัวเจ้านี่เห่าเซาแล้วบ่นี่น่ะ
เช่าแล้ว
เซามาแล้ว
มีแต่ไข่มัน
มีแต่ไขมันซื่อๆอืม เอ้าอยู่เฮือนอยู่เฮือนเนี่ย พ่อเด้ไปกินข้าวหน้าบ่หรือกินข้าวนี่
กินข้าวกินข้าวอีนี่
อืมกินข้าวอยู่นี่จักโมงแล้วสิมา
ยังบ่ฮู
ยังบ่ฮู้
้ บ้าน
อืม
สบายดี
แกงไก่ แกงไก่แม่น้องกับข้าวถุงพี่น้องเนาะ
หมูแดง
แซ่บช่วงช่วงสิแซ่บบ่
แกงไก่บ่ตอนนี้
อันนี้มันต้มเครื่องในงัวนี่นะเบิ่งเจ้าบัดไปซีกถุงแล้วมันก็ขาดแล้วนี่นะ ต้มโอ้ยโอ้ยจะเผากัดจะเผากัด อีหล่าสิกินดีดอกนี่นะหรือไว้กินกับข้าวเป็นไงล่ะ
กินกับข้าว
อืมเอาไว้กินกับข้าว นี่นะตัวนี้มันเป็นแกงแกงมักบวบ
เป็นนี่เด้ แกงหมกบวบ
แกงมักบวบใส่เห็ดเข็มทองใส่ปลานิลตัวนี้นะ อืม
เด่นนี่ปลานิล
แม่นปลานิล
แซ่บบ่
แซ่บ
ตัวนี้ได้ใส่ไข่ยัง
อันนี้การเดียวกันนี่เบาเอาเพราะว่าเขาขายนะมีแต่แบบนี้แล้วเบาก็เอาซอง
ไปซื้อห้าไทยแหละ
อยู่หนองสะพัง รู้จักบ่
คือไปซื้อขนมนะ
หือ
ขนมคือไปซื้อ
โอ้ยลืมตายคัก
เออซื้อแต่แนวกิน
ซื้อแต่แนวกินอีหล่ากินนั่นขนมมาเขี้ยวเจ้าแมงก็เลยบ่อยากซื้อเดี๋ยวโอ้ยมันแตกได้เฮ้ยอย่าไปบีบมัน
<laughs>
มันพุ่งใส่หน้าเจ้าเนี่ยได้ไปล้างหน้าได้น่ะ รอให้เจ้าอันเขี้ยวขาวก่อนจัง
ไม่มาจะว่าจะซื้อกับอย่างมา
เกือบแย่งยังมาบ่ฮอดอีหล่ะเอ้ย ยังมาบ่ฮอดรออีกนิดหนึ่งเกือบแย่งไง เจ้าสิเอาไว้พอดีมาพอดีใส่ไปงานธาตุพนม นะ
เอ้ย
โอเค สัญญาก่อน นี่ ไปเที่ยวธาตุพนมเนาะโอเค พี่น้องเอ้ย นี่ยินถามว่า เอฟ ซี ถามเจ้าว่า เจ้าอันเกิดวันที่ใดนะ
ฮะ
เจ้าเกิดวันที่หยัง
ฉันฉันนี่เอ้ยฉันนี่
วันที่ วันที่เจ้า นับมันรู้เท่าไหร่
หนึ่ง
อืม
สองสามสี่ห้า
เกิดวันที่ห้าแม่นบ่
แม่
เอฟ ซี คือว่าวันที่สิบเจ็ดค่ะ
<laughs> เจ็ด
แม่นบ่ หึ
แปดเก้าสิบเอ็ดสอง
อื
สองคนบ่
ม บ่แล้วผู้เดียวบ่สินับหมดสองไว้น้องเนาะ แม่นบ่ล่ะเกิดวันที่สิบเจ็ดบ่ล่ะ
เดี๋ยว
ใกล้สิฮอดแล้วเด้วันเกิดเจ้านี่นะ อืม
ที่ที่ซื้อเค้กมาพร้อมบ่
แม่นบ่าวสิ ซื้อเค้กมาให้เจ้า สิมาเซอร์ไพรส์เจ้าโอ้ยบอกแล้วก็บ่เซอร์ไพรส์แล้วนี่นะนะ
ให้มันระเบิดนะ
อืมหมากระเบิดอันเด้หมากระเบิดนี่
เออ
อืมอีหล่าอมเข้าอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
อย่าเลย
อย่าน่าจะไปอมนะ
เดี๋ยว
ขนมก็บ่อยากให้น้องกินปานใดพี่น้องว่าแข้วน้องมัน ซำกัดน้องเนาะ เออน้องเอ้ยเนาะ
โอ้โหได้ไพ่นะ
หือ
เอาชีน
เด้เพิ่นก็มา
โดยสบายดีเนาะสบายดีบ่แอโดย
สบายดีสบายดีสบายน้องสมัยสบายดีเพิ่นก่อน
โดยสบายดีน้องสายไหมแน่
เดี๋ยว
โดยโดยโดยนี่เด้ขนมเพิ่นมาแล้วบ่าวมากันหลายคนก็เลยแบบแบ่งกันซื้อ
โดย นี่ขนมเด้อ
เดี๋ยว
ไปน้องเอ้ย
จำอ้ายได้อยู่บ่นี่
จำได้
โอ้ชื่อว่าจั่งใด
มาชี
บ่สี
บ่าวสีพี่น้อง
บ่สีหยังล่ะบ่สีจันทร์เด้อ
มาชีจัน
โดย
อืมอีหล่าก็จะกัดบ่กัดอันนี้ละนั่งอยู่ซื่อๆ เอฟ ซี สิให้ เอฟ ซี สิบ่แพงถุงก็ไปกัดขาดซ้ำ
<laughs>
เบิ่งกินบ่ขนมบ่าวสิจันเนี่ย
ไม่อยาก
เอาเอาไว้กินมื้อใหม่บ่
บ่อยาก
เลย
เจ้าไปกัดถุงกันเอาตัวนี้ใส่ ไว้ปั่นพ่อเจ้าเด้อ
เออ
แรง ปั่นเขาเบานุยนำ
ไม่มึงเบิ่งได้ จอมหอย
พอเจ้าไปใช้แล้วล่ะมื้อนี้
หาออกมานะ
ออกนา
อืม
โอ้
จอมหอย
ใส่ถุงข้างนอกมาหน่อย
ฮะ
บ่กินแท้บ่ในขนมนะ เอาโอเคพี่น้องไอ้บ่าวจีจันก็ซื้อของมาฝากน้องเส้นกันน้องพี่น้องเนาะนี่มันก็มานั่งอยู่ข้างๆเดียวกันพี่น้องเอ้ยสำบายด
โดยพ่อพี่น้องสบายดี
สบายดี
เนาะสบายดีทั้ง เอฟ ซี ของ เอฟ ซีของบ่าวเอเนาะพ่อพี่น้อง
อืม โอ้กล้องบ่ย้อนแสงอะเนาะเจ้าบ่มีไม้กันสั่นบ่น่ะ
โดย
โอ้ยตากระบาบเดี๋ยวจับเอาพี่น้องเนาะตากระบาบเราพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีไม้กันสั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอืมผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดอยากซื้อให้เพิ่นก็ติดต่อหาเพิ่นเองก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
จับเอาพ่อพี่น้อง โดย โดย
โดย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 
ให้ชิเช
มาเล่นน้องสายไหมคือกันเนาะ
โดยเนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ยไอ้บ่าวเห็นนะมีคนนั่นซื้อบานประตงประตูมาให้ครบหมดแล้วบ่ล่ะ
ครบบ่แหละ
ครบหมดแล้ว
โดย
รอแต่แบบขึ้นอยู่เลยมันบ่ล่ะ
โดย
มื้อนี้ช่างไปไสคือบ่เห็นนี่ล่ะ
เมื่อบ้านแหละ
เมื่อบ้าน
เมื่อบ้านน่ะหมดเงินจ้างบ่หรือจั่งใด
<laughs>
หึเขาจึงหนีปะเจ้า
เบิดงานแหละ
หมดงาน
หมดงาน
เอ้าสร้างว่าแท้ล่ะ
เอา
เว้าหยอกน้องได้พี่น้องว่าอย่าพาอั่นคอมเมนต์บ่แอได้พี่น้องเอ้ย
ฮ่า
แต่เขาน่าจะเมื่อเวียกเขาหน่อยล่ะนะ
ขนมยังแหละนี่นะขนมยัง
อืมจักเนลี่บ่พี่น้องเอ้ย
ให้อยากกินกล่องตัวใหญ่ๆตัวมันมีใส่มันนะเด้
อื
กล่องใหญ่ๆตัว
มเอาไว้โอกาสหน้าใช่หลายมื้อหน้าเนาะ
มีเม็ดติด
มันมันเป็นหยังอยู่ในนะเป็นเผือกพวกเผือกอิหยังบ่
แล้วก็มันมีทางในตับมันแบบมันมีสีดำๆนะเด
อ๋อ้มันเป็นกันขนมปังแล้วมันมีอันไอศกรีมอยู่ข้างในเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
อืมมื้อหน้าเอาเด้อล่ะเด้อจะมักไว้นั่นบ่
โดย
น้องดามักตัวนั้นโอ้
อืม เบิ่งนี่
เดี๋ยวมื้อหน้าเอาตัวนั้นมาให้น้องเพิ่นเนาะ
เบิ่งเบิ่ง มันหยังอันนี้น่ะ มันคือแปรแท้
<laughs> ดัง
ดังบ่
ดัง
กระดูกอ่อนนี่
อืมกระดูกอ่อน
<laughs>
อืมสาวดังแมบ
เจ้าชามดังแม่
<laughs> สาวดังแมบ
ใหญ่มาค่อยไปเสริม
น่าจะคือดังแท้
หน้าบ่าวดำดำแล้วขี่รถตากแดดเพื่อมาหาเจ้าเนาะ
ไก่บ่
ไกลหลายประมาณห้าหกสิบกิโลพู้นเนาะมาหาเจ้าย้านเจ้าบ่อยู่เรือนโทรติดโทรศัพท์มันพ่อไปนำบ่
โดย
อืมเน็ตก็บ่มีบ่
ครับ โดย
คันอีหล่าเนาะคันได้แท็บเล็ตให้เจ้าเล่นเบิ่งหนังเนาะเบิ่งหนังเรียนหนังสือเนาะล่ะเนาะ
เดี๋ยวให้เขียนมันเป็นเลยเด้
เขียนชื่อนะ
เลย
อืมเก่งแท้ตอนแรกนี่ไปโรงเรียนบ่เนี่ย
ไป
อืมพู้นเบิ่งกล้องเบาสีนำน่ะ
<laughs>
อืมทักทาย เอฟ ซี เบาสีเด้อ
ฮะ
ทักทาย เอฟ ซี เบาสีแน่
ใช่ใช่อะไร
อืมไปซั้นพาไปเบิ่งเรือนแหน่เฮ้ย
เห็นอยู่นะ
เป็นหยัง เห็นอยู่ก็ไปแนะนำดีกว่า
ไปแนะนำนะ
เนาะว่าเรือนข้อยยังงามบ่ เอฟ ซี ก็เว้าไปตั่วเจ้าก็ได้นะ
ท่านขยามบอ
อืมเรือนข้อยงามบ่ไปพาไปเบิ่งหน่อยไป
ท่านเห็นแล้วนะ
อืมบ่อยากให้เจ้าพาไปอั่นรีวิวโปรโมตดีกว่าได้เรือนงามก็ได้เนาะนี่เราให้บ่าวไปเว้าผู้เดียวเนาะมันก็บ่คือไปนำเจ้าแหละ
ยันพีบอก
เนาะ แม่นให้เจ้าของเรือนแหล้วไปรีวิวเนาะไอ้เด้อจ้ะ
<laughs>
ให้เจ้าของเรือนไปแนะนำเลยเนาะ โอ้รีวิว
แม่น
มันแดด
มันแดดแดดได้ไส
แดดแดดในไส
<laughs> อืมคิดตัวกันเห็นๆนะอันนี้นะ อืมล้างหน้าอยู่บ่นี่นะบ่แน่มีแต่ขี้ตานี่นะ
ใช่ เออ
แกะออก
<chuckles>
อืม
ตื่นนอนมายังบ่ได้ล้างหน้าซ้ำดอกมื้อนี้เนาะ
อืม แข้วก็บ่ทันได้ถูกินข้าวแล้วบ่จักนี่ แม่นบ่
<chuckles>
ให้ชิไปใช้แขวใหม่
สิไปใส่แข้วใหม่
ไปใส่แข้วใหม่ ไปใส่รางรถไฟบ่อ๋อ
<chuckles>
หรือว่าหน้ามักจับบ่อีหล่ะ
<laughs> ให้ใส่แขวตัวมันเป็นเชือกนะ
อืม อื
สิเป็นเชือก
ม
โอ
แต่สีดำมันเป็นเชือก
้
มันเป็นจั่งใด
มักบ่แบบนั้นเนาะ
เลย
โอ
แต่ว่าบ้านะเรามาแขวเราเป็นเชือก
้
แม่น
สีดำ
แม่นเรา เอาหน้ามักจับใส่บ่จัก
<laughs>
เนาะ
พอดี
งามบ่ดัดฟันนี่นะ
งาม
อืมมักว่าซั่นบ่
เลย
ใหญ่มาแล้วเจ้าจั่งเฮ็ดเด้อ
เดี๋ยว
นางน้อยน่ะเฮ็ดบ่ได้เด้อ
เป็นหยัง
มันยังอันนั้นแข้วเจ้ายังอันนั้นอยู่ ต้องใหญ่มาประมาณสิบปลายปีจั่งเฮ็ดนี่แหละ
แค่
ดังดังก็จั่งไปเสริม อืม
<laughs> ไปซื้อใหม่
แม่นไปเสริมให้มันโด่งโด่งคือบ่าวน่ะ
แม่นไปเสริมใหม่
ท้องดังจะขึ้นใหญ่เลย
เอ้าลูกสอดฝรั่งเนาะ
<laughs>
<chuckles>
<laughs> พ่อบ่าวเป็นคนฝรั่งเด้มันดังใหญ่อะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้พอ
หึ
พอไป
พ่อบ่าวแอนี่แหละ
พอจะก็มีแบบ
มีบ่มีบัดบ่าวสิออกมาได้ไส
<laughs>
จักว่าแท้เด้ <laughs> หยอกน้องพี่น้องหยอกน้องเนาะ อืม <coughs> อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวแอไซบุรีก็ได้มาเล่นน้ำน้องพี่น้องเอ้ยเนาะก็เดี๋ยวสิไป พาไปเบิ่งเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ย ไอ้ขอบใจบ่าวแอแล้ว
ขอบใจเด้อ
โดยขอบใจอีหลาเช่นกันนอกจากเห็นนั่นรถเพิ่นก็บ่ทันได้เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ อันกินนี่ก็ให้อีหลาขึ้นไปใส่ตู้เย็นไว้เด้อหรือว่าห้อยไว้ยันแมวกินหรือหมากินเด้ออีหลาเด้อ
โดย
อืมนั่งคุยกับเขาบ่สีไปก่อนเด้อล่ะเด้อเดี๋ยวบ่าวแอไซบุรีสิพาไปเบิ่งเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าบ่ได้เข้ามาเบิ่ง เฮือนเพิ่นก็หลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะก็ หลังจากไอ้เว้ากับน้องสายไหมก็น่าคือเก่าพี่น้องเนาะน่าคือเก่าเนาะบ่ได้หามาหาน้องดนกันยังฮักแพงน้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ สิมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเบิ่งเพิ่น บ่ได้เข้ามาก็โดนโดนนะพี่น้องเอ้ย สิเป็นทิศแล้วบ่ได้เข้ามาหาน้องสาวบ่เอ้ย ว่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยมาบัดนี้ก็ เพิ่นก่อ แล้วหมดแล้วได้พี่น้องเอ้ย ยังรอแต่เทพื้นฉาบแล้วก็ใส่ อันนั้นนี่แล้วก็ปูกระเบื้อง ก็น่าจะจบแล้วพี่น้องเนาะนี่นะ บ่อย่างไว้ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพ่อพี่น้องเอ้ย สิแล้วแล้วมื้อนี้นะ ทีมงานบ่มีไผอยู่หรือทีมงานช่างเนาะแต่ว่าน่าจะลาเมื่อบ้านบ่หรือจังใดหรือว่าเข้าสวรรค์ไปซอยบ้านน้องธงบ่หรือจังใดพ่อพี่น้องเนาะ นี่โอ้สาบแล้วได้พี่น้องเอ้ยสาบแล้วสาบแล้ว นี่นะพาเบิ่งบรรยากาศข้างในพี่น้องนี่นะสาบแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่แอนะมักสีปูนเนาะดำคักเลยพี่น้องเขาเอาจักเขาเอาปูนหยังเนาะมาเฮ็ดนี่นะดำคักเลยเนาะนี่ด้านหลังไว้นี่เพิ่นหาก็สาบเนาะสาบได้หน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไปเวียกเพิ่นพี่น้องเนาะเวียกบ้านเวียกเมืองเพิ่นพี่น้องบ่ได้เข้าเบิ่งข้างในซ้ำว่าคาอันนี้เนาะเนาะแต่พื้นก็ยังบ่ทันได้เทพี่น้องเอ้ยเบิ่งเดี๋ยวบ่แอพาเข้าเบิ่งนะยัน เอฟ ซี ติดใจพี่น้องเนาะให้เบิ่งคร่าวๆก่อนนี่นะห้องก็โอเคพี่น้องงามหลายงามหลายงามหลายแต่ว่าสีปูนสีหยังนี่ก็โอเคบ่อยากมักสีปูนพี่น้องสีปูนดำคักไปเลยเนาะบ่เอาพี่น้องเอ้ยประมาณอีก สองสามอาทิตย์ก็น่าจะแล้วแล้วพี่น้องเนาะทั้งสาบทั้งหยังหรือว่าถ้าต่อเรือนครัวห้องน้ำนี่ก็ก็ยังดนอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเดี๋ยวรอบ่โอมาก่อนเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยจังค่อยว่ากันเรื่องเสาเนาะเพราะว่าเราสิไปซื้ออันสองเสาสามเสานะยันเขาบ่มาส่งพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอบ่โอมาก่อนจะสิเอารถบ่โอมาพี่น้องเอ้ยเนาะสามเสาอ่ะก็โอเคพี่น้องเอ้ยก็พามาเล่นน้ำน้องสายไหมเนาะแล้วก็พาเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านของน้องสายไหมก็แล้วกันพี่น้องเนาะก็บ่มีหยังหลายก็ซื้ออันอยู่อันกินมาฝากน้องพี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้อนี้บ่อยากไซบุรีก็สิได้ขอตัวลาก่อนแล้วเด้พี่น้องเอ้ยก็เอาไว้เป็นมื้อหน้าเนาะสิเข้ามาเบิ่งรถเบิ่งรางเพิ่นพี่น้องแล้วก็สิซื้อเสามาให้เพิ่นนำพี่น้องเนาะเพราะว่าเครื่องเฮือนนี่ก็ครบหมดแล้วพี่น้องเนาะก็บ่ได้มีหยังซื้อเพิ่มเติมอีกพี่น้องเด้อก็โอเคพี่น้องมื้อนี้บ่าวไซบุรีก็สิได้ขอตัวลาก่อนก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดี เอฟ ซี บ่าวแอไซบุรีหมดสุขุสุคนเด้อ